สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาจัดการกับท็อปนะ จาก อี พี ที่แล้วที่ผมมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าได้ทุเรียนใต้มา ในช่วงเดือนกันยานะครับ เดือนเก้า ยังมีทุเรียนใต้ให้ขายอยู่ เนื้อแจ่มมาก แต่ว่าที่ผมถ่ายว่ามันมีท็อปประมาณสองเข่งนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณเข่งหนึ่ง อีกเข่งหนึ่งสุกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำน้ำยาเร่งสุก แล้วก็มาจัดการกับตัวท็อป เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่าผมทำยังไง เนี่ยนะ ไอตัวนี้นะ เปลือก เปลือกเน่าท็อป เนี่ยครับ อันนี้คือมันเป็นที่หลังภูนะครับ ผมคิดว่ามันลงถึงเนื้อแล้ว เห็นไหม ลงถึงเนื้อ เนื้อเหลืองมากนะครับ เนื้อแก่ อันเนี้ยภูแบบใหญ่ๆเลย น่าเสียดายมาก อันเนี้ยมัน อ่า ทำอะไรไม่ได้แล้ว ผมว่า ตอนนี้มันยังดิบอยู่ ถ้าเราตัดสินใจ อ่า แก้ปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย ทันครับ มันทัน ไอ้ตัวที่เหลือเนี่ยมันยังได้ เนี่ยนะ สองภู สามภูที่เหลือยังได้อยู่ เรายอมเสียสละภูนี้ไปซะ เนี่ย แบ่งออกเลย อย่าง อย่างเช่นภูนี้ อันนี้ของอีกลูกหนึ่ง เนี่ย เนี่ยครับ ที่เหลือเนี่ย เราทาน้ำยาเร่งสุกไป เดี๋ยวมันก็สุกครับ แต่ถ้าเราไม่ผ่าออกแบบนี้นะ ผมว่ามันจะลามครับ มันจะลามตั้งแต่หลังภูเข้าไปในไส้ และตรงไส้เนี่ยคือตรงศูนย์รวมตรงกลางของเขา เนี่ยนะ ศูนย์รวมตรงกลางของไส้เนี่ย จาก จากภูนี้นะ มันก็จะกระจายไปทุกภูเลยทีเนี้ย เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมไส้ของแต่ละภูมันมาจดกัน ทีเนี้ยมันก็จะลามตั้งแต่ตรงกลางเข้าไปเน่า เน่าอยู่ข้างในนะครับ เน่าอยู่ข้างในทั้งลูกเลยทีเนี้ย ถ้าเราเสียดายเราไม่ตัดออก ก็ใช้วิธีนี้ได้ผมไม่หวง ผมมาแบ่งความรู้นะครับ แบ่งปันความรู้ ก็เอาไปปรับใช้กันได้ เดี๋ยวผมจะผ่าแยกออกให้ทุกคนได้ดูกันครับ ผมย้ายกล้องมาติดที่หัวนะ เดี๋ยวมาผ่าให้ทุกคนได้ดูกัน อันนี้มันลงลึกนะครับ ถ้ามันลงไม่ลึกเนี่ยผมจะ อ่ากรีดตรงที่มันเป็นท็อปออก แล้วก็เอาปูนขาวป้าย แต่เนี่ยมันลงลึกแล้ว ผมว่ากันไว้ก่อนโอเคนะครับ ตรงนี้มันยังไม่มีเชื้อนะ อันนี้เราจะทาปูนขาวกันไว้ก่อนก็ได้ แต่ผมคิดว่าไม่ไม่ทาก็ได้ หรือจะทาก็ได้ดีเหมือนกัน ส่วนตัวเนี้ยมันยังดิบ ผมคิดว่าเชื้อมันลงไปลึกนะ เดี๋ยวผมลองลองกรีดออกให้ดู เนี่ย ลงลึกอยู่เนี่ยครับ โอ้โห ลึกมาก ถึงไส้เลย เนี่ยแทบจะถึงไส้แล้วครับ แทบจะถึงไส้ตรงกลางแล้วเนี่ย มาถึงกลางภูแล้วครับ ลงลึกมาก แล้วก็ฝั่งทางนี้ด้วยนะ ก็เลยกันไว้ดีกว่าแก้ คือแยกออกไว้เลยครับ อันนี้เสียแล้ว เราแกะเดียบๆเนี่ยเราไปทอดกินได้ครับ อร่อย เพราะว่ามันแก่แล้วครับ ส่วนที่เหลือเราก็ทำน้ำยาไป ครับ ตัดขั้ว สั้นๆเลยก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ทำน้ำยาเร่งสุก โอเค เรียบร้อยครับ ส่วนตรงที่เหลือเนี่ยเราเอาปูนขาวป้ายก็ได้ เนี่ย เอาปูนขาวมาหน่อย อันนี้คือ ผมซื้อปูนขาวมา มันจะเป็นก้อนๆ แล้วก็เอามาผสมกับน้ำ เอาให้มันหนืดๆนะ อันนี้ก็ หนืดพอตัว แต่ว่า ยังแอบเหลวไปหน่อย แต่ก็ใช้ได้ครับ ประมาณนี้ใช้ได้เลย เอาพู่กันป้าย มัน มันเหมือนระบายสีครับ ทำง่าย โอเค ประมาณนี้ ทาให้ทั่ว ทีนี้มันก็ ยับยั้งท็อปได้ เรามีเวลาให้ทุเรียนเราสุก อันเนี้ย ป้ายไปมันก็ไม่เป็นแล้วครับ มัน ฆ่าเชื้อ ใช่ไหม หรือไม่ก็ยับยั้งเชื้อได้ ประมาณนี้ หรือถ้าใครขี้เกียจก็เอาน้ำยาเร่งสุกอะที่เราป้ายขั้วเนี่ย เอามาเอามาทาก็ได้ครับ ไม่ไม่ไม่ทาแบบนี้นะ ทาตรงที่ว่า เรากรีดออกตรงตรงแผลตรงแผลที่เรากรีดตรงข้างหลังอะ ถ้ามันเป็นไม่เยอะนะ เนี่ย อย่างอย่างเช่นตัวเนี้ย นะครับ อันนี้ผมก็เอาน้ำยาเร่งสุกอ่าป้ายไว้ แต่ว่ามันก็ยังลามอยู่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเราเอาเชื้อเข้าออกไม่หมด เดี๋ยวมาดูลูกต่อไปกัน นี่อย่างเช่น นี่เลย อันนี้มันเป็นอยู่สองภูเลยนะ ใช่ไหม สาม โอ้โห ทั่วทั้งลูกเลย <laughs> ลูกนี้น่าเสียดายครับ เนี่ยทรง เอ บี เลยนะ ห้าภูเต็มๆเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเกิดเจอแบบนี้นะ ถ้าตัวที่มันนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันก็ยังพอช่วยได้ครับ แต่เนี่ยผมว่าเปลือกมันบางมันลงถึงเนื้อแล้ว โอ้โห จริงด้วย เนี่ยนะ ผมว่ามันถึงเนื้อเพราะเปลือกมันบางครับ จริงด้วย ลงถึงเนื้อแล้วครับเนี่ย มีทางเดียวแยก แยกชิ้นส่วน ตัวนี้ไม่ไหว เป็นทั่วลูกเลย แยกชิ้นส่วนออก เพราะว่าเนี่ยสองภูติดกัน แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสามภูติดกันเลย เหลือสองภูเล็กๆ โห เป็นภูใหญ่ทั้งหมดเลย ลูกนี้ โอเคครับ ปัญหาท็อปนะ มันแก้ไม่ตกหรอก นี่อ่ะเนื้อดิบสีเหลืองๆโอ้ อันนี้ถ้าเรา จับป้ายน้ำยามันก็สุกให้นะ แต่ผมคิดว่า ระหว่างท็อปเน่ากับสุกเนี่ย อันไหนมันจะมาก่อนกัน มันจะสุกทันท็อปหรือเปล่า ไอ้ตัวเนี้ยได้แล้ว ตัวนี้ปลอดภัยแล้วครับ ไม่มีเชื้อ ก็ เอาน้ำยาป้ายได้เลยตรงนี้ โอเค ตัวนี้เอาน้ำยาป้าย นั่นแหละ เรียบร้อย และทีนี้เราก็ เอาปูนขาวทาตรงเปลือกขาวๆเนี่ย จะปูนขาวปูนแดงก็ได้ ได้หมด แต่ปูนขาวมันก็ดีหน่อยนะ มันไม่ค่อยมีสี โอเค ส่วนที่เหลือเนี่ยผมว่า มันจะเอาได้ไหมเนี่ย ถ้าเราไม่เอาไปทอด เนาะ มันลงลึกแล้วเนี่ย เห็นแผลเล็กๆเนี่ยลงลึกมากเลยนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกให้มันเกือบๆจะหมดก่อน เดี๋ยวจะลองเอาปูนขาวป้ายดู มันจะลงไหม โอ้ย ถึงเนื้อจริงๆด้วย เอานะ พูนี้เอาปูนขาวป้ายไว้ ป้ายโดนเนื้อก็ไม่เป็นไร ป้ายไปเลย ทั่วๆ นี่ นั่นแหละ เสร็จแล้วก็น้ำยาเร่งสุกครับ จัดการ ป้ายตรงนี้ไปเลย ผมว่า อันนี้ภูทดลองนะ
ไปตรงไหน
โอเค สีแดงๆนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้คือผงขมิ้นนะ ผมผสมกับผงขมิ้น แต่ว่า พอโดนกับน้ำยามันกลายเป็นสีแดง เดี๋ยวพอมันแห้งมันก็กลับมาเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม โอเค ไอ้ตัวนี้ผมว่า
ไปแล้ว
ทำไงดี เดี๋ยวป้ายปูนขาวไว้เหมือนกัน จะอยู่หรือเปล่า ถ้าดีจริงมันต้องเอาอยู่สิ ปูนขาวป้าย อันนี้เราไม่สามารถเอาเชื้อท็อปออกให้หมดได้ครับ เพราะว่ามันถึงเนื้อแล้ว ลองวัดดวงไป โอเค ฝั่งทางนี้ก็ น้ำยาเร่งสุกจัดการ ผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับ ก็วิธีไหนที่ทุกคนคิดว่ามันโอเค ลองเอาไปปรับใช้ดู แต่ถ้าวิธีไหนที่คิดว่ามันยังพัฒนาไปต่อได้ก็ เอาไปพัฒนาต่อยอดนะครับ วิธีมันไม่ตายตัวนะ ผมก็จำจากพี่ๆท่านอื่นเข้ามา ผมก็เอามาปรับปรับแก้ แล้วก็จากการสังเกตนะ จากการสังเกตแล้วก็หาวิธีแก้ด้วยตัวเองก็มีครับ เพราะว่า ทุเรียนเนี่ยปัญหามันร้อยแปดแล้วก็มัน มีวิธีที่สามารถแก้ได้ร้อยแปดเช่นกัน บางวิธีที่มัน รอสุกไม่ได้ อย่างเช่นเนี่ยอย่างอย่างแบบเนี้ยแล้วก็มีวิธีแปรรูปไปอีก มันแก้ไม่ได้ แล้วก็มีวิธีแปรรูปมันไป ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่า ใครไม่เอาไปทอด อย่างผมเนี่ย เราจะรอสุกแล้วเอาไปกวนก็ได้ครับ เพราะว่าติดเน่านิดหน่อย ถ้ามันไม่หนักมากเนี่ย มันยังพอเอาไปกวนได้ แต่ผมคิดว่าเราแก้เร็วไปเลยดีกว่า คืออย่าอย่าเพิ่งให้มันสุก แบบเนี้ยเนื้อยังกรอบๆแข็งๆเนี่ย เราเอาไปทอดกินอร่อย อร่อยเลย แบบว่าไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องไปแช่น้ำเกลือเนี่ย ผมว่ามันอร่อยนะ แบบ original เลยนะครับ ผมว่ามันหวานมันในตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องไปมีเกลือมาตัด ถ้าเอาเกลือมาตัดเนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อยสำหรับผมนะ โอเคครับ ใน อี พี นี้ก็ ขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ผมเอามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ